Chame Crystal Collagen ชาเม่คือตอบโจทย์ในสิ่งที่เอ๋อยากได้ คือเอ๋อยากผิวสวย เอ๋อยากดูแลเรื่องข้อต่อเรื่องกระดูกด้วยในซองนี้คือมีวิตามินซีเป็นคอลลาเจนที่มาจากประเทศญี่ปุ่น ก็จะมีไตรเปปไทด์ไดเปปไทด์จากปลาน้ำจืดนะคะ แล้วก็คอลลาเจน type 2 ที่ช่วยในเรื่องของข้อต่อพวกกระดูก พอทานแล้วเนี่ยรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเลยจริงๆ ที่มันกรอบแกรบกรอบแกรบมันดีขึ้น ทานไปสักพักหนึ่งมันจะช่วยซ่อมแซมในสิ่งที่คุณหายไป แล้วผิวอะมันก็จะลื่นซองแบบนี้เลยพกพาสะดวกด้วย อยากทานใส่อาหารใส่กาแฟเครื่องดื่ม
สมอะไรก็ได้
ไม่ทำให้รสชาติของอาหารเปลี่ยนแปลงแน่นอน แล้วก็ไม่คาวด้วย ทานตอนท้องว่าง เพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยสามารถดูดซึมได้ดีตอนท้องว่าง ค่อยๆใส่ขึ้นคือเอกก็ทานวันละ1ซองไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นนะคะ แล้วก็ไม่มีวัตถุกันเสียด้วย ไม่อ้วนด้วยเพราะไม่มีไขมัน
พูดกันไปแป๊บเดียวใสเลย พี่เอ๋ก็ทานเสริมกับการที่พี่เอ๋ทานอาหารให้ครบ5หมู่
ใช่แล้วค่ะ เรายิ่งออกกำลังกายมันก็จะไปเสริมสร้างด้วย
กรอบแกรบกรอบแกรบไม่มีนะเสียง
ไม่มีแล้วค่ะ